สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแอดมินนะคะ จะพาเพื่อนๆมาทานร้านอาหารไทยชื่อร้านเสบียงป่านะคะ เพื่อนๆค่ะ คราวที่แล้วนะคะแอดมินก็ได้รีวิวร้านอาหารไทยไปหลายร้านในจังหวัดราชบุรีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าร้านเสบียงป่านะคะ จานแรกนะคะก็เป็นทอดมันกุ้งนะคะ169 บาทนะคะ อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าทอดมันกุ้งจานนี้นะคะ เขาไม่ได้มีแป้งเยอะนะคะ ที่เห็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นเนื้อกุ้งซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วที่สำคัญก็รสชาติดีค่ะ น้ำมันที่ทอดก็เป็นน้ำมันใหม่นะคะ ไม่มีกลิ่นหืนอะไรเลยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ เขาก็เสิร์ฟมากับน้ำจิ้มนะคะ แต่แอดมินขอบอกนะคะว่าทอดมันกุ้งจานนี้นะคะ ไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้มที่ให้มาก็ได้ค่ะ เพราะว่ารสชาติของทอดมันกุ้งเนี่ยค่อนข้างรสชาติดีนะคะ ใครก็แล้วแต่นะคะที่อยากทานทอดมันกุ้งเนี่ยก็ลองดูนะคะ เพราะปกติอะเราไปที่ร้านอาหารนะคะ เราก็จะเจอแต่ทอดมันปลากายทอดมันนั่นนี่นู่นลองเปลี่ยนเป็นทอดมันกุ้งนะคะ จานต่อไปนะคะ ก็เป็นปลาหมึกนึ่งมะนาวนะคะ ขอบอกจานนี้ก็แซ่บมากค่ะ ก็คือราคา 249 บาทนะคะ ที่เห็นเนี่ยคือไม่ได้น้อยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากห้ามเพื่อนไม่ทันค่ะ ก็หมุบหมับหมุบหมักตับกัน เพราะว่าหิวนะคะ ก็ ขอแนะนำค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เคยชอบทานปลาหมึกนะคะ เคยทานปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะ คราวนี้เราลองมาเป็นปลาหมึกนึ่งมะนาวดูนะคะ 249 บาทเนี่ยคือไม่แพงนะคะ ที่สำคัญน่ะปลาหมึกตัวใหญ่แล้วก็ปริมาณมากนะคะ เต็มจานที่เขาเสิร์ฟมาเนี่ยนะคะ เป็นหม้อไฟนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะติดใจค่ะ เพราะว่ารสชาติเนี่ยหอมน้ำมะนาวมากเลยนะคะ ขอบอกนะคะร้านนี้เขาทำดีค่ะ เมนูต่อไปนะคะ ก็เป็นต้มยำปลาคลังน้ำใสนะคะ ราคา 229 บาท ขอบอกนะคะ เมื่อกี้นะคะว่าปลาหมึกนึ่งมะนาวแซ่บแล้วนะคะ มาเจอต้มยำปลาคลังเข้าไปนะคะ อันนี้นะคะแซ่บกว่าค่ะ ขอบอกนะคะ ต้มยำปลาคลังน้ำใสที่ร้านเสบียงป่านะคะ คือเนื้อปลาล้วนๆนะคะ คือตักไปก็เจอแต่เนื้อปลานะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะที่ชอบทานปลานะคะ สั่งเมนูนี้นะคะ ก็เหมือน ได้ทานปลาก็จะทั้งตัวค่ะ เพราะว่า เขาอะหนักไปทางเนื้อปลาเยอะนะคะ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นมะนาวหรือพริกนะคะ คือแซ่บมากค่ะ ขอบอกนะคะ แอดมินน่ะมาทีไรแอดมินก็จะต้องสั่งต้มยำปลาคังน้ำใสเนี่ยตลอดสีสันเนี่ยคือแซ่บมากค่ะ เพื่อนๆลองตักไปชิมช้อนแรกนะคะ ต้องมีช้อนต่อไปแน่นอน แล้วที่สำคัญเนื้อปลาก็ไม่มีความเหม็นคาวเลยนะคะ จานต่อไปนะคะ อันนี้ก็ เป็นปลาช่อนเกยตื้นค่ะคราวที่แล้วนะคะ แอดมินน่ะลองชิมอะไรนะคะแกงส้มที่ใส่ปลาช่อนผักรวมไปอ่ะแอดมินติดใจค่ะเพราะว่าที่เนี่ยปลาเขาอ่ะไม่เหม็นคาวเลยนะคะแอดมินก็เลยสั่งปลาช่อนเกยตื้นมานะคะสำหรับเพื่อนๆซึ่งชอบทานปลาเพราะวันนี้เพื่อนๆของแอดมินเนี่ยเขาชอบทานปลากันหลายคนนะคะ ก็เลยสั่งปลาช่อนเกยตื้นมานะคะขอบอกนะคะว่าปลาช่อนน่ะตัวใหญ่มากค่ะแล้วก็ไม่มีความเหม็นคาวเลยสักนิดนะคะถ้าเพื่อนๆลองนะคะรับรองเพื่อนๆจะต้องติดใจค่ะ คือวันนั้นน่ะเราทาน ปลาเนี่ยค่อนข้างเยอะหลายๆเมนูนะคะปลาหมึกนึ่งมะนาวก็ไปแล้วนะคะปลาคังก็ไปแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นปลาช่อนเกยตื้นนะคะตอนแรกก็คิดว่าอ่ะ จะจบแค่เมนูปลาช่อนเกยตื้นนะคะทำไปทำมาค่ะ ไม่ได้จบที่นี้นะคะก็มีเมนูอย่างอื่นมาอีกแล้วค่ะเพราะว่าบอกแล้วนะคะว่าที่ร้านเสบียงป่าเนี่ย แทบจะเป็นครัวของแอดมินเลยนะคะเพราะว่าแอดมินน่ะมาทานบ่อยมากนะคะเพราะว่าถูกใจในรสชาติของพริกแกงนะคะเพราะว่าร้านนี้ขอบอกเลยนะคะว่าพริกแกงเขาตำสดใหม่ทุกวันนะคะแล้วที่ สำคัญนะคะเครื่องแกงเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครนะคะเป็นพริกแกงทำเองนะคะโขลกเองนะคะใหม่สดทุกวันนะคะเจ้าของร้านเขาบอกอย่างนั้นนะคะแล้วที่สำคัญนะคะขอบอกเลยนะคะว่ารสชาติอาหารของที่ ร้านเสบียงป่านะคะ จะมาทานครั้งไหนนะคะรสชาติก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมีความคงที่ทุกอย่างเนี่ยนะคะอยากให้เพื่อนๆลองมาชิมดูนะคะว่ามันจะเหมือนที่แอดมินบอกหรือเปล่านะคะแต่แอดมินอยากให้ลองค่ะจานต่อไปนะคะเป็นผัดฉ่าทะเล199 บาทเห็นไหมคะพริกแกงเขาว่าสวยค่ะเพราะว่าเขาเป็นพริกแกงสูตรเฉพาะของเขานะคะก็คือเขาตำใหม่สดทุกวันนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะเครื่องเคียงที่อยู่ในผัดฉ่าไม่ว่าจะเป็นใบมะกรูดนะคะพริกไทยสดนะคะกระชายหรือพริกนะคะ ก็มีความสดค่ะหอมมาเลยนะคะเวลาผัดเนี่ยเขามาเสิร์ฟเนี่ยยังไม่ได้ตักชิมเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหหอมพริกแกงก็หอมมากนะคะถ้าเพื่อนๆสั่งเนี่ย จะต้องมีจานที่2ค่ะเพราะว่าผัดฉ่าทะเลเนี่ยเขาบอกคุ้มนะคะเพราะว่าเขาใส่กุ้งตัวใหญ่แล้วก็ปลาหมึกก็ชิ้นใหญ่เหมือนกันเขาไม่ได้หั่นชิ้นบางๆนะคะเขาหั่นชิ้นใหญ่มากเลยค่ะแล้วที่สำคัญก็คือจุดเด่นของเขาก็คือพริกแกงค่ะ พริกแกงนี่คือแซ่บมากนะคะอยากให้เพื่อนๆลองชิมดูนะคะอันนี้นะคะถ้าทานกับข้าวเนี่ยก็แซ่บอร่อยดีค่ะแต่ถ้าทานเปล่าๆก็ได้ค่ะสำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดนะคะอันนี้แนะนำเลยค่ะเพราะว่ารสชาติจะจ้านมากเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ อาหารแนวไทยๆนะคะ ต้องมาร้านนี้เลยค่ะ เพราะว่าพริกแกงเขาใหม่สดจริงๆค่ะ เพราะว่าจากการทานเนี่ยแอดมินรู้เลยนะคะว่าพริกแกงเขาอะใช้ได้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูทุกเมนูเนี่ย คือร้านเนี้ยมีเมนูมากนะคะ แล้วเพื่อนๆน่ะมาเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องนึกละว่าฉันจะสั่งเมนูไหนก็ไม่ต้องนึกอะค่ะ อยากทานอะไรสั่งได้เลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่แอดมินมาทานเนี่ย คือจะอร่อยเกือบจะทุกเมนูนะคะ ไม่เคยมีเมนูไหนที่ไม่อร่อยนะคะ อันนี้คือไม่ได้เชียร์นะคะ เพราะว่าแอดมินน่ะ มาทานร้านเนี้ยแทบจะเป็นร้านประจำของแอดมินเลยค่ะ เพราะว่า ด้วยความที่หนึ่งชอบตรงที่พริกแกงเขาตำสดนะคะ เพราะฉะนั้นรสชาติมันก็จะอร่อยนะคะ จานต่อไปนะคะก็เป็น แหนมกระดูกอ่อนทรงเครื่องนะคะ ขอบอกว่าจานเนี้ยแอดมินก็ชอบค่ะ เพราะจริงๆอ่ะแอดมินเป็นคนชอบทานแหนมกระดูกอ่อนค่ะ กระดูกอ่อนจริงๆ กระดูกอ่อนที่ไม่ได้เป็นแหนมแอดมินก็ชอบค่ะ แอดมินก็ชอบเอากระดูกอ่อนเนี้ยมาต้มแซ่บทานเองนะคะ ใส่เห็ดแซ่บๆบีบมะนาวอย่างเงี้ย แต่ไม่เน้นเผ็ดนะคะ ก็อร่อย แต่ร้านเนี้ยเขาเอาแหนมกระดูกอ่อนเนี่ยมาทำเป็นแหนม เขาเอากระดูกอ่อนเนี่ยมาทำเป็นแหนมนะคะ เครื่องเคียงเขาก็มีเยอะมากเลยค่ะ ก็จะมีทั้งขิงนะคะ มีกระเทียมนะคะ มีหอมแดงนะคะ แล้วก็มีถั่วลิสงทอดนะคะ แล้วก็มีผักที่จัดแต่งในจานเนี่ย ขอบอกนะคะ ผักที่เนี่ยเขาค่อนข้างใส่ใจกับผักเคียงผักแหนมมากนะคะ ผักเขาจะใหม่กรอบสดนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะ ที่ชอบทานกระดูกอ่อนนะคะ ก็ลองสั่งแหนมกระดูกอ่อนทรงเครื่องจานนี้มาลองทานดูนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่าแอดมินนะมาเนี่ยแอดมินจะต้องสั่งเมนูนี้2จานค่ะ เพราะว่าเขาทำได้ดีค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ บอกแล้วค่ะ แหนมกระดูกอ่อนที่นี่ไม่ชุบแป้งนะคะ คือเป็น แหนมกระดูกอ่อนล้วนๆค่ะ บางที่เนี่ยถ้าแอดมินเห็นน่ะบางที่เขาก็จะชุบแป้งมาด้วยเพื่ออะไรคะ เพื่อให้ทอดง่ายนะคะ แต่อันเนี้ยคือเขาไม่ได้ชุบแป้งมาเลยค่ะ ก็คือมายังไงก็มาอย่างนั้นนะคะ แอดมินก็เลยชอบนะคะ ส่วนอีกเมนูนะคะ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งก็คือเป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ ปกติเนี่ยสมัยก่อนตอนแอดมินเป็นเด็กเนี่ยแอดมินไม่ค่อยชอบทานหมูสามชั้นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันเยอะนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือ ส่วนใหญ่เนี่ย แอดมินชอบทานอาหารทะเลค่ะ แต่ความคิดต้องเปลี่ยนไปค่ะ เมื่อโตขึ้นนะคะ หมูสามชั้นเนี่ยสามารถมาทำเมนูอร่อยๆเนี่ยได้หลายเมนูนะคะ จากที่แอดมินลองไปชิมร้านนั้นร้านนี้มานะคะ แล้วขอบอกนะคะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาร้านนี้นะคะ ราคา 129 บาทเนี่ยคือเต็มจานนะคะ แล้วหมูสามชั้นทอดน้ำปลาที่นี่นะคะ ก็ไม่ได้มีแต่มันค่ะ มีเนื้อแดงติดมาแล้วที่สำคัญนะทอดได้กรอบค่ะ กรอบนอกนุ่มในแล้วที่สำคัญนะไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้มที่ให้มาก็ได้นะคะ ก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆนะคะว่า ถ้าใครผ่านมาที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ก็ลองแวะมาชิมอาหารที่ร้านเสบียงป่านะคะพริกแกงเขาใหม่สดทุกวันนะคะ แล้วเขาก็มีดนตรีสดเล่นทุกวันตอน 18 นาฬิกาถึง 21:30 นาฬิกานะคะ แล้วก็มีห้องรับรองนะคะ ไว้ต้อนรับด้วยค่ะ เพื่อนๆ ฝากขอบคุณฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ